อยู่ดีมีแฮงก็อยู่แดงมีฮี อันอยู่บ้านแล้วเด้อพี่น้อง เสียงรถเสียงลาอาจสิดังจักหน่อยจ้า สิมาเฮ็ดอิหยังคลิปนี้สิมาแกงเห็ดรวมใส่ใบชะมวงพี่น้อง อันเห็ดนี่โอ้ยเนาะแมงวันก็ได้ตอมฮอดเห็ดบัดนี้ เห็ดนี่ลวกไว้แล้วจ้า อือเพราะว่าฝนรินฝนห่ำอะนะคันเราเก็บมาแล้วเราบ่ฟ้าวล้างฟ้าวลวกไว้เพิ่นสิเปื่อยจ้าเพิ่นสิเน่าสิเละ อันว่าสิเก็บผักนางตู่มาก็บ่ได้เก็บแล้วพี่น้องลืมคาวก็เลยสิใส่เป็นผักขาแทน พริกนี่ก็โขลกไว้แล้วเด้อเครื่องปรุงสิไปไล่สู่ฟัง อันบ้านข้อยเอิ้นใบส้มโมงเนาะ เนี่ยบ้านข้อยเอิ้นใบส้มโมงเด้อ คันภาษากลางเพิ่นก็สิว่าใบชะมวงแม่นบ่คันข้อยจำบ่ผิด อือป่ะไปโลดลุยอย่าฝอยยาว <laughs> เห็นบ่ล่ะไปตั้งกล้องเห็นบ่ล่ะเนาะ ใส่เกลือจ้า อันนี้เกลือเด้อจ้านี่เกลือ ผงนัว <laughs> โอ้โอ้โอ้มือสั่นน้ำปลาแดกเหี่ยโอ้ยเหี่ยก็บ่ต้องย้านดอกมันลงหม้อว่าติ น้ำปลาแดกเด้อจ้านี่เด้อ อันนี้ลูกโดดจ้ะ ใส่ลูกโดดลงไปเพื่อเป็นสีสันนิดหน่อย ใส่พริก พริกที่ตำไว้แล้วพี่น้อง น้ำปลาไปนิดนึง ใส่เห็ด ใส่เห็ดที่ลวกไว้ลงไปพี่น้อง เห็ดรวม แกงเห็ดรวมใบชะมวง กินปลาแดกเริ่มลอยมาเตะดังแล้ว กินปลาแดกก็กินบักพริกเริ่มลอยมาเตะดังแล้ว ใบส้มโมงสิใส่ไปเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าความส้มสิได้ออกมา ข้อยมักส้มๆพี่น้อง อืม ซดส้มๆน่ะคือสิแซ่บ โขลกไว้นี่ก่อน เดี๋ยวใบส้มโมงเพิ่นสิเปลี่ยนสี ใบส้มโมงหรือใบชะมวงน่ะพี่น้องก็สิเปลี่ยนสี เดี๋ยวผักขาจั่งมาใส่ทีหลัง อืม หิวข้าวอย่างรุนแรง เก็บเห็ดมาเมื่อยๆ ซดร้อนๆโฮกๆ โอ้ย คุยบองแจ่ว อ่ะ เห็นบ่คุณเจ้าเบิ่ง ใบชะมวงเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ความเปรี้ยวของนางก็จะออกมา ฟ้าครึมๆมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มีหยังสิบอก บอกอีหยังล่ะวะติ รถขายกับข้าวมาว่าหั้นพี่น้อง ผักอีตูได้ผักอีตูพอดีเลยนี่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  ได้ผักนางตูใส่พอดีเลยใส่ทั้งผักนางตูทั้งผักขาโอ้ยผักอีตูเว้าก็บ่ม่วน อย่าซ่าข้อยเด้อพี่น้องอย่าซ่าข้อยเด้ออย่าฟ้าวฮ้ายข้อยเด้อ อย่าฟ้าวด่า ฮักเขาไว้ฮักเขาไว้พี่น้องข้อยก็โปกๆเป๊กๆไปจั่งซี้ล่ะเออ งึดหลาย เฮ็ดหยังอยู่ข้างนี้วะติข้อยเด็ดผักนางตูอยู่ข้างนี้ บ่อยากให้หมู่เจ้าออกจากหม้อนะอยากให้หมู่เจ้าเฝ้าหม้อให้ข้อย <laughs> งึดหลายอันนี้ก็ได้ ข้อยก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวัน คันบ่ได้ไปทางใดก็กินข้าวให้หมู่เจ้าเบิ่งซั้นแหล้ว เออ คันได้ไปหาเห็ดก็พาหมู่เจ้าไปหาเห็ดซั้นแหล้ว คันปลูกผักก็พาหมู่เจ้าเข้าสวนซั้นแหล้ว อืมจั่งซี้ล่ะจ้า บ่ได้มีหยังหวือหวาดอกข้อยก็ได้เออ บ่ได้กินปูอลาสก้าให้หมู่เจ้าเบิ่งดอก <laughs> อิ๊วไปเรื่อยๆตามชีวิตบ้านๆชีวิตคนชนบทพี่น้อง อื้อหือ โอ้โห มื้อนี้สิกินข้าวให้หมู่เจ้าเบิ่งแบบบ่ต้องเห็นหน้าข้อยเด้อเพราะว่าหยังว่าติโอ้โหไปเก็บเห็ดมาพี่น้อง สภาพบ่ต้องห่วงเลยจ้ากระเซอะกระเซิง อันนี้เห็ดหำพานเด้นี่ เห็ดหำพานนะคะบ้านข้อยเอิ้นเห็ดหำพาน มันสินึบๆมันสินึบๆซิมซิมซิม อืม อืม เสียดายผักติ๋วเด้บ่ค่อยส้มปานใดเดี๋ยวไปเอายอดผักติ๋วมาใส่ตืมก่อน มียอดผักติ๋วมานำหน่อยหนึ่งอยู่หั่น ใบผักติ๋วบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติ เด็ดมาก็เทิงถูกฝนถูกแดดเนาะโอ้ย มันก็เลยเป็นสภาพนี้จ้ะ บ่ค่อยส้มปานใดใบชะมวงใส่หลายๆว่าหั่น เอาผักติ๋วเข้าไป เพิ่มความเปรี้ยว อันนี้ลูกโดดเด้อนี่ ลูกโดด เทื่อมีคนสนลูกโดด แกงสูตรนี้เขาบ่ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง บ่ใส่ข้าวเบื่อจ้ะถ้าแกงใบยะนางเขาจั่งสิใส่ข้าวเบื่อ อืมสุดยอด ใส่ผักนางตูผักนางตูใส่เหมาสวนเลย นี่จั่งสิได้หอมๆ ผักคุณขาใส่เข้าไป สุดยอด โอ้ยกล้องตีงขอโทษจ้ะซูมกล้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดอีหลีจ้ะ มือบังกล้องบ่นี่ ถ้าบังก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็ได้อืม บ่ค่อยมีฝีมือปานใดดอก ข้อยก็ได้ ไม่ค่อยมีฝีมือในการถ่ายทำเท่าไหร่ อืม โอ้โหใส่ผักติ๋วเข้าไปสุดยอดเลย อืมเอาเนี่ยผู้ใดมาหยังเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง ไปรษณีย์เขาเจ้ามาส่งของพี่น้อง อันข้อยสั่งสั่งในผัก สั่งในผักสั่งไอ้ สั่งปูนขาวมาใส่ต้นไม้ใส่ต้นบักหุ่งข่อย เอามาฆ่า มดฆ่าแมงนำ เขาเจ้ามาส่งจ้ะ โอ้ยไปบัดนี้ สุดยอดเลย สุดยอดมาก ซีมมึงกันนะ อืมซิมหลายเทื่อแล้ว <laughs> ปิดไฟ ทีนี้โอเค ปิดไฟไปหาไปหาผักเขาก่อนบ่บัดนี้ไปหาตักใส่ถ้วยใส่จานก่อน แซ่บอีหลีพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ ไปสุกสุกก่อน ม่วนใบสะม่วงเดี๋ยวผสมมาที่สมพี่น้องแต่ว่าก็มักสมๆอุ้ยขอโทษจ้า ดูดมือ อืม แซ่บพี่มุกง่าย นี่ไม่จางหรอกโดนละ แถม แถมของปลาแดกข้ามหนึ่ง แถมเห็ดอีกดวงนึง อันนี้เห็ดอัน เห็ดน้ำมากโอ้ย อืม เหงื่อแตกซาๆพี่น้องเลย สุดยอดอีหลีจ้ะ อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ ทุกคนทุกคน ม่วนใบสมุนกับผสมมาที่สมพี่น้องแต่ว่าก็มาสมๆอุ้ยขอโทษจ้ะ ดูมือ อืม อืม สัตว์ที่หุกง่าย นี่ไม่จับหรอกโดนละ แถม แถมบอกไปเดียวข้ามหนึ่ง แถมเห็ดอีกดอก อันนี้เห็ดอัน เห็ดมาโอ้ย อืม เหงื่อแตกซาๆหน่อย สุดยอดอีหลีจ้ะ อืมอืม ไปแล้ววันนี้คลิปนี้ยาวแล้ว <coughs> ปอลอ ก่อนสิไปเก็บเห็ด ก่อนสิกินเห็ด เราต้องศึกษาเห็ด เบิ่งให้พิจารณาให้มันดีๆพี่น้องว่าเห็ดอันใดมันกินได้กินบ่ได้ถ้าเราบ่มั่นใจก็บ่ต้องเก็บมาจ้าอืมข้อยเก็บมาแล้วแล้วก็ข้อยก็มาทดลอง มาทดลองมาถามผู้เชี่ยวชาญเพิ่นว่าเห็ดอันนั้นกินได้บ่อันนี้กินได้บ่ข้อยก็ถามผู้เชี่ยวชาญเพิ่นแล้วข้อยก็มาทดลองวิธีของข้อยคือใส่ข้าวสารน่ะเวลาลวกเห็ดพี่น้อง จ้าเฮาก็สิได้กินอย่างปลอดภัยกินอย่างแซ่บอย่างนัวไปแล้วบัดนี้โดนแล้ว อุ๊ยขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี่ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้ารวยรวยเฮงเฮงปังปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือเก่าเลยจ้าบ๊ายบาย